สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบาชินพบัณฑิต อ่าเพิ่งออกงานนะครับผู้ชมหลังจากที่จอดให้ฝนไป HIDROMEK นะครับ เอช เอ็ม เค สองสองศูนย์ แอล ซี ตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สามแล้วเนาะ ไม่ได้บอกสัญญาณไม่ได้บอกสัญลักษณ์ว่าขีดสองขีดสามนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ครับเป็นขีดสองนะครับเราก็เลยพูดกันว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาม ที่ทำการตลาดมาจัดจำหน่ายในเมืองไทยนะผู้ชม HIDROMEK ครับรถขุดจากสัญชาติตุรกีนะฮะหลายคลิปไปแล้วครับ ก็ผ่านไปประมาณราวๆปีเศษนะฮะสำหรับ HIDROMEK เข้ามาจัดจำหน่ายทำการตลาดในเมืองไทยเราตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ฮอตฮิตมากใครๆก็มีใครๆก็ออกใครๆก็อยากรู้ พอมาถึงตอนนี้ครับ รู้สึกว่ายังทรงนิ่งๆอยู่นะครับ อาจจะด้วย เพราะว่ามีหลายแบรนด์หลายค่ายมาทำกันตลาดตอนนี้โปรโมชั่นมันเด่นกว่ามันดุกว่าในสเปครถที่ใกล้เคียงกัน คันนี้มีอะไรมาบ้างคันนี้ได้เครื่องสี่สูบของอ่าอีซูซุนะครับท่านผู้ชม ใช้ปั๊ม เค ห้า วี นะครับบุ้งกี หนึ่ง คิว ฮะ นี่คือจุดเด่นๆหลักๆของเขาเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ให้มาก็คือเรื่องของลาย piping นะครับไม่ต้องไปแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม อ่าซื้อเพียงแค่หัวแยกมาก็ต่อเพิ่มได้เลย เอาครับ เด่นๆหลักๆของ HIDROMEK ประมาณนี้ฮะ อ่ะมีอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างแบบ แอล ซี ครับ นางสิบสองนะผู้ชมผ่านไปแล้ว <laughs> รถเขาสิบสองล้อครับแต่ผมไปแซวเขาว่าเป็นนางสิบสองฮะตรงนี้หนืดนะครับ หลายคันผ่านไปนี่มีสะดุดเหมือนกันเอา มาดูพี่หลงเราก่อน ฝั่งซีกด้านบนนะผู้ชมนั่นคือโคมัสุในรุ่นที่สิบนะครับฝั่งนู้นก็มันเหมือนกันฮะ ตัด ล็อกตัดแกนตัดยอดแล้ว พอออกตัวนี่ดันท้ายกันเกือบทุกคันเลยครับ ดินวิ่งง่ายครับดินวันนี้ ความไวของตัว มอเตอร์สวิงต่อรอบนะครับอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด รอบนะผู้ชม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะฮะสูญเสียกำลังแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ เอาโชเฟอร์ก็รับโทรศัพท์ผมก็รับเหมือนกันตอนนี้ ระดับยังไม่ได้นะครับ ค่อยๆลอกเอา ทีละชั้น ลอกชั้นหนึ่งชั้นสอง ลอกสองชั้นก็น่าจะได้ระดับครับ สูตรในการทำงานนะผู้ชมดึงครั้งเดียวนี่ยากฮะถ้าดึงครั้งเดียวน้ำเข้าบ่อเรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานค่อยๆลอกนะครับ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะครับ แรกๆออกมาอาจจะแรงหน่อยนึงตอนนี้ก็ ลดกันไปเหลืออยู่ที่สี่ล้านนิดๆนะฮะ ต่อราคาเงินสดอาจจะประมาณสักสี่ล้านกลมๆก็อาจจะเป็นไปได้ บริษัทคินสยามนะครับนำเข้ามาจัดจำหน่าย สีขาวนะผู้ชมขาวๆกลมๆอวบๆคันนี้อวบไหมถือว่าอวบอยู่ครับ แม่ผมชอบราวกันตกเขา มีสองฝากฝั่งนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังว่าปั๊ม เค ห้า วี นี่มันจะหอนหรือเปล่า แม่ใช้ได้ครับ นิ่งเหมือนกันนะปั๊ม เค ห้า วี ระบบ Common Rail Turbo ฮะกำลังแรงม้าสูงครับ ตอบสนองได้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม คนถึงเลือกใช้บล็อกเครื่องยนต์ของ อีซูซุ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือเจ้าตลาดของอะไหล่ละเขาบอกว่า part อะไหล่นี่มีทุกมีทุกเกรดครับ จะเป็นเกรดธรรมดา เกรดกลางๆหรือว่าเกรดแท้นี่มีฮะ เพราะฉะนั้นบริษัทรถขุดก็เลยนิยมใช้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ตลาดนะครับ คันนี้กระบะสวยนะครับ อีซู สองเจ็ดศูนย์ บุ้งกีคิวนะผู้ชมแต่ว่ามันลึกหน่อยนึง คันนี้นี่ จะมีปัญหาเรื่องของการคลายดินนะครับ ไปเจอดินเหนียวฮะดินติดท้องบุ้งกี เกิดอาการล้าเหมือนกันฮะ ไปครับ สัญญาณแตรออกมาน่าจะเรียบร้อย เอาครับในช็อตนี้ไม่มีอะไรให้ผิดพลาดกัน ดูการทำงานแบบลื่นไหล flow กันสักคลิปหนึ่ง ขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมา ลาเลยนะครับผมสวัสดีครับ